โตปลาพี่น้อง
อืม อันนี้เราคัดมาเฮ็ดสามตัวนี้
จ้ะ
มื้อนี้เราสิเฮ็ดนี่ขนมจีนน้ำยาป่า
เครื่องจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ข้นคักเลย สุกแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เฮ็ดหยังกินเฮามื้อนี้ คือยังเป็นรูปหลายๆคน
อันนี้มื้อ
ใกล้ฮอดบุญแล้วอยู่แต่ละแห่ง
สิซ้อมสิซ้อมไว้พี่น้อง
เจเฮ็ดเฮ็ดกินก่อนบุญแม่นบ่
ฝ่ามือ
ซ้อมมือไว้ก่อนหาเทียบพี่น้องงามบุญงามงานพี่น้องมาหลาย
เออสิมีแต่เมาถามกันอยู่นี่ว่าติ
มื้อนี้ไอ้ไปเปิดบริสุทธิ์เชียงใหม่พี่น้องต้องไปเปิด
อืมไปเจิมไปเจิมเครื่องใหม่
ไปเจิมเชียงสูบน้ำใหม่
ซื้อมาแต่โดนแล้วพี่น้อง
แม่นว่ามันสิลืมว่าซั่น
เออ
ก็เลยหาหม้องลงจนได้พ่อใหญ่สุไปหาหม้องลงได้พอดี เป็นสระอยู่หนองทมสระ
กลางหนองทม
พระเจ้า สร้าง เออสร้างเนาะเขาเอิ้นเนาะสร้างอยู่หนองทม
สาสาง
เดี๋ยวเราก็ไปสูบมาเราก็เฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยู่พู้นแล้วล่ะแต่ก็บ่ได้กินปานใดมีมื้อเลยว่าพ่อปอมไปกินขนมจีนว่าซั่นเลยสิมาเฮ็ดขนมจีนนี่พี่น้อง
เพียโตปลาพี่น้อง
อืม อันนี้เราคัดมาเฮ็ดสามตัวนี้
จ้ะ
แล้วก็ปลาดุกสามตัวคือกัน แต่อีกส่วนหนึ่งก็เหลือหลายอยู่ แล้วก็แบ่งไปให้เจ้าของหนองเพิ่นแล้วล่ะ ส่วนหนึ่งพี่น้อง
จ้ะ แบ่งกันกินเนาะ
แบ่งไปแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก เดี๋ยวให้พ่อใหญ่สุกไปบอกเพิ่นเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นเม้นเข้ามานะ ย้านพี่น้องบ่เชื่อว่าแบ่งให้เขาเจ้าอยู่บ่
<laughs>
เพราะว่าเราอยู่นี่ถ้าไปเอาของผู้ใดก็ขอเขาเจ้าก่อนล่ะ
เออ
ถ้าเขาเจ้าว่าเอาโลด เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าสิแบ่งสิหยังดอก แต่ว่าเวลาเราเอามาแล้วเราก็เอาแบ่งเป็นส่วนให้เขาเจ้าคือเก่าพี่น้อง ก็ก็บ่ได้ว่าไปเอาของเขาเจ้าซื่อซื่อ
จ้ะ อืม
แต่เขาเจ้าบ่ได้ดูแลหยังดอกตอนนี้ เพราะว่าทางหนองทมเพิ่นเพิ่นเวนคืนที่หมด
จ้ะ
มื้อนี้เราสิเฮ็ดนี่ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยานี่ผมไป
อันนี้ตำเครื่องจ้ะพี่น้อง
นะครับ แล้วก็นี่เครื่องเทศนี่ผมซื้อมาแล้ว
เกียง
ก็สิมีช่างนบเพิ่นมาเล่นนำพอดี
เอา เราเอานี่ลงตำในนี่นำอีกแม่นบ่แม่มุ้ย
อืมตำใส่กันเลย
จ้ะ ตำ
เอาไปละเอียดเล่นเนาะ
ครับ
บ่ละเอียดปานใดล่ะ
เพราะว่าซุม
ละเอียดป่ะ
ซุมนั้นก็ให้มัน ให้มันละเอียดนิดหนึ่งก็ดี
อ่า
เออ
มาแล้ว
โอ้ ฮะ
มาแล้ว
จอมกวน
อืม
ไปไส
จ้าหวัดดีครับ
ไปไหนมา
หวัดดีครับ
ไปไหนมา ฮะ ไปไหนมา บ่รู้จัก
ใช่แล้วพวกพี่ใจ
นี่ครับ
ใช่แล้วเว้ย
เขาใส่แค่ครึ่งหนึ่ง
ใส่ใส่ ใส่หมดโลด
โอ้
โอ้
โอ้มันจะ
นั่นล่ะ ใส่หมดโลด
มามาเมียมาเมียมาเมีย
อ่ะพี่น้องบัดนี้เรา
มาขี่รถเมีย
บ่เอาอันนี้
ตำเรียบร้อยแล้ว
เอาอันนี้ใส่ก่อน
บ่เมีย
อันนั้นเราเอามาใส่นำก็ได้ น้ำเดือดแล้วเดะเนาะเราเนาะ
เปิดผ้าอบพี่นบเรา
ร้อนบ่
หนึ่งสอง
สาม โอ
โอ้
น้ำเดือดแล้วพี่น้อง
้ยเอาหอนคักกว่านี่ ใส่พริกแกง
ละลายพริกแกงก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแบบ เราสิบ่ตำปลาเด้อพี่น้อง เพราะว่า
ว้าย
เราสิเฮ็ดเป็นปลาเป็นตอน สมัยแต่กี้เขาเจ้าสิซื้อปลากระป๋องเด้เนาะมาใส่เนาะ
แม่นแม่นแม่นจังเด็ด
มาตำเนาะ แล้วก็สิเป็นน้ำสีแดงแดงแม่นบ่ หลังหลังมาได้ยินว่า อั่น ใส่ฮอดผ้าขี้ อั่น ทิชชู่บ่
อืม ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
ขนมจีน
แต่ว่าแม่นรึบ่แม่นแม่ก็บ่อยากเชื่อปานใดดอกเนาะ ผู้ใดสิเอาไปใส่อั่น
มันเว้ายากดอกแม่ เพราะว่าคนคุมื้อมันก็
อืม
คนมันบ่ ความคิดบ่คือกันเดะ
อืม
ห่าลางคนก็ย้านบาปอยู่ แต่ว่าห่าลางคนมันบ่ได้คิดคือเราเดะบัดเดี๋ยวนี้ แต่ว่า มันมีช่วงหนึ่งอยู่ ขนมจีนนี่แทบขายบ่ได้แล้วในกรุงเทพ ข่าวมันแรงหลายพี่น้อง
มากินน้ำพี่ชูใจเด้อรับประกันบ่มีกระดาษทิชชู่แน่นอน
<laughs> โอ้ย พี่น้อง เปิดมีด
ได้ที่แล้วน้ำซุป
โอ้ เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ข้นคักเลย
อือ พี่น้อง
เปิดหม้อดู ช่างนบเรา
สิปรุงมันวะนี่ อื้อหือพูดอะ
ปรุงแล้วจ้ะโอ้ สุดยอดเลย
โอ้รสดี
รสดีบ่เป็นหยังดอก ประหยัด
หาช้อนก่อนเด้อ
อุ้ยผง
โอ้ย เกลืออยู่พู้น
หาช้อนจิ้มก่อน
พอดี
จ้า
พริกแก๊ก แก๊กสักสามเนาะ ได้กินแล้วพี่น้องหอมหอม น้องโชคก็มาหนึ่งเด้อพี่น้อง น้ำยาป่านี่ต้องมีน้องโชคเด้อ
มะ
โอ้บ่มีน้องโชคบ่ได้บ่ผ่านเลย
โอ้ยรวย
โอ้น่าไอ้ปลาเฮาอันนั้น
พริกซอส
เปื่อยคักแล้วตอนนั้น
ปลานี่เปื่อยเบิดแล้วเดินี่แม่
อืม
เอาซิมได้แล้วว่าตอนนี้
ตักตักบ่ได้ถ้าตักนี่เปื่อยเด้
ทันได้เข้ากันไปล่ะจ้า
เอาแล้วล่ะ น้ำร้อนดี
อู้ฮ้อนแท้
อืม อ่ะพี่น้องน่ากินเฮาแล้วเรียบร้อยจ้ะ โอ้
โอ้ยอย่า
สองอย่างเลยพี่น้องเฮา
กะทิกับบ่กะทิ
จ้ะ
อืม
อืมพี่น้อง
เขตมันถึงดี
โอ้เป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่เลย
อืมพอก่อนเนาะ
จ้ะ อ่า แต่ละผักเฮา อันนี้ผักอันนี้แมงนี่
ผัก
พักหลังอุ้มตั้งวันตอม
ผักคือกัน โอ้ พี่น้อง
พี่น้อง
สั่งแม่แรงวันตอม
นี่
นี่ ผักพี่น้อง
นี่เป็น ขนมจีน
อันนี้เฮาเอาลงหั่นเฮาจั่งใดเอออันนึงมาลงนี่เฮาแบ่งผักใส่สองอันบ่ อันนึงตั้งทางนี้หนึ่งตั้งทางนั้นนะ
ไปนั่งข้างคุณ
เอา
อ่ะเอา
พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กำลังสิเอิ้นว่ากินข้าว <laughs> กินข้าวปุ้นจ้า
คอยเป็น
ฮะ
ไปยังพี่เดียว
แม่มุ้ย
คืนนี้เจ้
จะนั่งเครื่องพี่ก็ได้
คอยไปนั่งนี่ถ้าเย็นขากัน
เออเออเอาเอาตามสบายเลย
เอาสองคิว
เอาติวเดียวก็พอแล้ว นี่ก็แล้วพอยังแนบเรา
ได้กินหน่อยติ๋วไร
อ่า
บุรติวลองมึง
โอ้ยมันหน่อยติ๋วแล้วข่อยหาติ๋วคน
นี่กัปตันมาแล้วกัปตันมาแล้วลูกหลานมาแล้ว
พ่อใหญ่พึ่งมาพอดีต้องพ่อใหญ่พึ่งต้องมากินนำถ้าบ่กินบ่ยอม
มา ไปเปิงไม่กินข้าวปุ้นน้ำ
นี่พี่น้องสำหรับผม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ผมสิใส่สูตรจั่งซี้
จ้ะ
นี่จั่งซี้เราต้องราด
<laughs>
แม่นครับแม่น
ครับผมสวัสดี
ยายพึ่งมา
พ่อแม่พี่น้องสกันเดอร์ครับผมก็ได้สวัสดีครับ
เดี๋ยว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  เอาเอานมกินมาก่อน
มาครับมาเมื่อนี้ก็ได้ ไปสู่ป่ามืดมือมืดเว้นครับผม ก็ได้พอได้อยู่ได้กินถ้าก็บ่ถือว่าสิได้หลาย ก็ให้พี่น้องเฮาไปนำ พอได้อยู่ได้กินไป มื้อนี้เฮาสิกินข้าวปุ้นเด้อครับหรือว่า กันทางภาคกลางภาคใต้เขาจะเอิ้นว่าขนมจีน บ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้น แต่ว่าท่านฮอดบุญพระเวทหรอกครับหรือว่าบุญกันหล่อน
กินกัน
กันหลอน
อ่ะนี่เด้อ
เออกันหลอนบ่ได้
แนวตัก
ครับกำลังจัดแจงผักอยู่เด้อเป็นพี่น้อง
เออ
มาครับมามา
เราต้อง
โอ้ยแซ่บแซ่บ
โรยผักก่อน
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บคักแซ่บคัก
เอาไป
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยบ้านเนี่ย พอสุกไปเต้น
อืม
หน้าหันทั้งห้อง
สงสัย
หน้าห้านมาไปเนาะ
สงสัยสิบ่ได้กินบ่ล่ะมื้อนี้
พระ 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 พระเยซูกำลังไปม่วนอยู่เด้อพี่น้อง
เอาดิหวดในพอบอกมันได้แบบนี้นะ
แม่น
เออ
นั่นล่ะของแท้
หวด
ตักน้ำใส่บัด
น้ำใส่ไป โอ้
ฮ้อนเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเบิ่งเด้อฮ้อนๆเด้อ
นี่แหละครับมันจะเป็นของจริง
อุ้ยแมงวันเฮาคือหลายแท้
ใส่เข้าไปพอแล้วครับ
เจอใจจะกันเลย คนละหัว
ต้องเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นสิมักกินพวกจั่งซี้
เฮ้ย
กระชาย
เนาะ
ไอ้เครื่องเทศมัน
หาอะไรค่าอยู่หั่น
มันสิ
ข้าวคือเฮ็ดเหี้ยใส่นะ
อืมบ่เป็นหยัง
นี่
สร้างนบ
ปาดด้วย
กินเด้อกินเด้อ
จะลงรถเนี่ยเอาไว้
ห้ามเกรงใจนะคะ
ผมสีน้ำยาผสมเนี่ยผมมา
เออสมเลย
อืมโอ้โอ้
โอ้
เอาคอเงี้ยวะกระโดดลงหมอเลย
ปลาขวาใหญ่มาฮอดแล้ว
เนี่ยครับพี่น้อง
ดาเท่าดา
พอดีอยากกินน้ำยาขนมจีน
โอ้ยอย่านอนดิ
ได้ปลาข่อมาพอดีพี่น้องเอ้ย
นอนสักผู้ทุกคนเด้ อ
ผมที่ผสมนะ
ผสมกันบัดนี้
เนี่ย
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่ามันแซ่บ
อืม
ใส่ ไม่ใส่
อยู่ไสน้อก็เห็นไข่ปลาน้อ
อืม ได้แล้วดิ
ตัวใดมึง
นี่ล่ะต้นนี้ล่ะ
ได้แล้วดินี่
นี่ น้ำยาข้าวปุ้นนี่โอ้บ่ได้เห็นว่าคือสุดยอดเลยว่ะ
เฮ็ดซุคน
พี่นพ เครื่องนบ
เฮ็ดซุคน
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วกินแซ่บมันแปรเข้มเนี่ยใส่เข้าไปก็ข้าวปุ้นนี่โอ้
เป็นได้สั่งมาผสมกัน
ย่านแต่เงื้อซ้อฟ้านี่
โอ้แซ่บ
แซ่บ
พอดีเลย
แม่มุ้ย
แซ่บ
พอดีนัว
อันเส้นแซ่บบ่คืออันกินข้าวปุ้นบ่
แซ่บเนาะ มันสู่ข้าวปุ้นบ่ได้
<laughs>
มันสู่ข้าวปุ้นบ่ได้แบบ
ก็ เรียกใครมาเนี่ย
อืม
ชิมก่อน
อืมเป็นไง แซ่บคัก
สุดยอดเอามาคนละเครื่องเอา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เทียบนี้
มีหน่อยแบ่งกันกินเนาะเรา <laughs>
เง เงือแฟนเราก็มาว่า อยู่นี่ใกล้ที่ฮอดบ้านแล้ว
กำลังหอดบ้าง
ว่าเจ๊ขนมหมัวเพิ่นยี่คั่นนะ
อืม
เจ้าทางบ้านเขาเจ้า ขนมข้าวเจียบขนมปากหม้อเห็นยากเลย
ได้ใส่น้ำหน่อย
เจ้าเห็นในบุญขนมปากหม้อ
อยาก
คือสิดังดี
ใส่หน่อยน้ำเนาะ
เกียบปากหม้อ
อืม
คือเจ้คือบ่ลองอันนี้แซ่บเด้อ
เอ๊ะกินได้หมดเลย ผสมเลยพี่น้องลูกผสมไอ้นี่เป็นกะทิของแม่ทองเด้อพี่น้อง
มันนัวนี่มันนัว
อันนี้เป็น
พอดีแล้วบ่มันน้ำหน่อยนึง
น้ำยาป่า อืม
ไอ้มีว่า
แม่หมวย
หืม
บัดนี้เราบ่ต้องไปแยกหม้อเฮ็ดสองอันเราเฮ็ดจั่ง
เนาะแม่น
แซ่บคือกัน
แม่นอยู่
มาห่างกะทิ
แม่น
อย่างน้อยก็ต้องมา
ทีหลัง
เออ
อืมแม่ใหญ่เพิ่นสิมากินขนมจีนนำตั่ว
อืม
คนมาธรรมดาแล้วกัน
มาแม่มาแม่มาแม่
มา มาครับมา
จอด
แล้วคนที่กินไกลๆได้ข่อยบ่ออกกันน่ะ
ไว้มาออกโลดเจ้าสิได้ลูกค้าเพิ่ม
เย่เจ้าสามคนสี่
โอ้ยเดี๋ยวหลายปานนั้น
เอาสีโลด
เสียช่างว่าคือเปล่าแค่มันนี้นะ
เจ้าป้าเงากะทิ
ฮะ
เอาป้ากะทิ
ป้ามีชื่ออันดิ
เออเอานั่งนี่
ป้าป้าป้า
อ้ายเห็นบ่ คนมักบ่คือกัน
เอาไปพักแม่พักหยัง
บ่ได้เป็นไทยเป็นปลอมจึงป้าหมด
พี่น้องมื้อนี้มีแขกรับเชิญจ้ะ
อืม
ไทยแขก เพิ่น ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีกเท่าน้อยยับเข้าไปอีก
อืมแล้วก็ไปได้จะมียาหาดที่ไหน
หาดจังได เอา
อ๋อคือบ่มีส่วนมือสุด
เย็นนี่นี่ซ้อมบ่แม่นตัวข่อยสดได้เย่มันน้ำน้ำมันหวดลงใส่
ว่า คือ คือใส่หลายแท้
ไป
กินหมดติ
น้ำยา
อืม
สามหัวสี่หัวเจ้า
ก็ปุ่นพุ่นแหละ
สี่หัวเจ้าเจ้าผู้ใหญ่
อ่า เอามาข้างหนักมากกันข้างหนัก
ต้องงอก
หัวจะไปใส่
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
คนนี้รถแห่คน
อย่าวางสั่นลูกอย่าวางสั่นเพิ่นมากินข้าวนำ
มันไม่น้องยังว่ามัน
เอออย่าว่า
พ่อจัดการดู
เดี๋ยวเราจะได้เป็นไทยเดียวกัน
อึ้ง อึ้ง บ่เฮ็ด
จะว่ากัน
ผสม
ลางคนก็มักเลยกะทิ
กินแล้วตีพร้อมว่าแซ่บบ่แซ่บ
ผสมใหม่หน่อย ไอ้ตัวมีรถแห่แล้วประมาณดอก
เดี๋ยวเห็นหมดไอ้เดี๋ยวเห็นหัวปะควายไงเราก็เลย
ไอ้อยาก ไปหอดมาดูบ่
อ๋อเป็นยังไงบ่ฮอด
อยากจะไปหอดกลางทาง
หอดไม่ยังท้องไปปล่อยเลี้ยงเล่าทรงนั่งลำบานเล่าเข้าไป
นี่ไง
ไปก่อนมือ
เนี่ยจำลงเขา
นี่เลย
เฮ็ดทำไมปลาเนาะ
มันพูดสิ
อืม ก็เราทำมั้ง
เดี๋ยวยังใส่แบบลงมัน
เอาเลยหัวขึ้นมา
ใส่แบบใส่เห็นไหม
อืมฮึ
แซ่บบ่
แซ่บ
ยกโป้ให้เพิ่นแหน่แซ่บ
เอาน้ำปลาป่ะ น้ำปลาไม่เอาให้
แซ่บคักว่าติ
อืมเป็นได้
<laughs>
กินแก้มตักปานนั้นเป็นโรคไต
นั่น
อืม
เดี๋ยวครับแม่เอ้ย กินก้อนมันบุญเดือนสี่ห้อง กินก้อนบุญกันหลอน
หอดมือนั้นบ่แซ่บหรอก
ครับแม่น
ผู้ใดก็กินชมกันซุคนเนาะได้บ่แซ่บ แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องมันว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้
อัน เพิ่นนั่น ให้ไปฟ้อนวันอสม
อืม แม่สองอย่างนะครับแม่เด้อ นี่ตัวนี่ตัวตัวงอ ครับเบิ้งรถครับผม ผมว่าทวนถึงว่าบนกันร้อนฝนตกจักเทียนแน่เนี่ยไต่อุ้งมาต้มกินจักหม้อนี่สนว่า เนาะพระทางหลวงว่าไต่อุ้งอยู่นี่
เอิ้นลูกค้ามากินนำแหน่เถาะน้อย
ยามนี้อึ่ง
อืมค่ะเคยอ่ะ
อึ่งออกแล้วเดะเนาะถ้าฝนลงเนาะ
อืม
ฝนลงเรียบร้อย
ลูกค้าเขาอยู่ไสอยู่บ้านนั้นดูติ
นั่น
สู่บ้านแล้ว บอกเพิ่นเบิ่งตั่วข้อยได้ออกกัน YouTube เด้อว่าซั้นเบิ่งข้อยเด้อว่าซั้น
เขาสิว่ามีหน่อยไปหยังเด้เนาะ
มื้ออื่นมาแลงเห็นเจ้า อื่นก็เห็นเจ้า
แม่น้อยถิ่นฐานบ้านเกิดขาย หนุ่มโอ้ย
ขายลาบขายต้มขายเนื้อวัวขายซุอย่างพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อิหยังสั่งเลาได้
อีหมูเล็กเฮียเล็กให้หย่อนมาห้องเฮ้ยเฮียเล็กขอตา
<laughs> แม่นทั้งกินทั้งเป็นห่วงพระเยซู
ไปยังทุกขนาหันแล้ว
เป็นห่วงเขาเฮ็ดอีหยัง
<laughs> มื้อแลงมีหมอลำอยู่บ่
อืม
บ่บ่ห่วงดอกน้องบ่ห่วงกับว่าซั่น
โอ้ อืม
อืม
เครื่องน้อยก็มาดอก
มาได้มันดีหลายเติบว่ะ น้อยหน่อย มันมีเหล่าลายยาหลาย
ยาเลี้ยงเคยกิน
เจ้ เขานั่นสิไล่กันตอนนั้นสอนไหมเงี้ยเห็นไหม
เอาละ อืมเพิ่นเว้ามึงเจ้าบ่
บ่เดี๋ยวบ่จะคน
ใจเย็น
เพิ่นบ่เว้าเด้
เดี๋ยวหาให้ดอก
ไข่เน่า
เอาหยังก่อนไม่ใช่หยังก่อน
เจ้าว่าเหมือนของต้องสองเลยเด้
นี่ไงเนาะ
หาก่อน
บ่จะคน
มากบ่เห็นเว้า
แป๊บนึงเดี๋ยว
เว้าจังไสติ
พี่จะจัดการให้
แม่นบอกจะคนตัวข่อยไหม ข่อยจำมันข่อยดีจ้ะ ปุ่มตัวข่อยบ่ได้แต่งไหม
ป้าคนนาฮอนชื่อนี่ ที่ว่า
ก็ผสมกัน
เรา
ที่ว่าฝนจะลงแห้งอยู่นี่
เฮ็ดแล้วเรากินหลายๆคนจั่งซี้แซ่บเนาะ
น้อยครับบอกแล้ว
แซ่บคักพี่น้อง
กินน้อยๆคนบ่แซ่บเด้
อืม
ม้วนหนึ่งก็ม้วนได้อะ
ไปสิบินแม่นหมดอยู่
สี่เหมือนเจ้าสี่สามมือเลยเด้
หลายโพด
พี่มาผักไหม
หืมสิมาเต็มจานอยู่ไหม
เนี่ยย่องเข้าไป อืม
เต็มจานอยู่
จะได้คือกันอยู่กันกินเด้อ แนวสิลมสิ
ไว้นางอยู่มาลำงำเมียบตายโลดเดี๋ยวเพิ่นเด็กกินบ่ใช่มันมี
อืม อืม
ผู้ใดอีก
หืมหมอขับรถนั่นนั่นแหม
ใครวะ
ขยะแหม
ฮะ
แต่มื้อใดอีกนี่
โอ้ย
อืม
เฮ้ยแม่น้อย
เหมือนเป็นเผาไป
แต่มื้อใดอีกอยู่เดี๋ยวนี้ติ
อืม อืมร้านเหมือนก่อน
เอ้า
หมอเขาขยะอยู่
โอ้ต่อบ่
นี่อบตนะ
บักอ้อยบ่
หมอใจใจ
ตัวอ่อยปะ
บักอ้อยนั่นละ
เนาะกับว่าจะอ่อยกัน
แล้วคือหยังเขาก็บ่รู้คือกันดอก
บักอ้อยนั่นละ
น้าพ่อปอมน้าอ่อยกัน
เราอยู่คุมวัดนะ
โอ้บักอ้อยบักอ้อย
น้าถามข่อยดีดีดิ
เราอะ
นอนตายติ
แม่นเราเป็นอิหยัง วูบแล้วเป็นโรงพยาบาลเราคิดจะแผลอิหยังเราก็ตาย
ที่กระแสเลือด้
โอ ติดกระแสเลือด
ที่เชื่อในกระแสเลือด
บักอ้อยขับรถนั่นขับกระยานคันสีเขียวนั่น
อืม
งาน ที่เชื่อในกระแสเลือดพี่น้อย
อืม
ก็เป็นอย่างดีฮะ
เอาแล้วผู้ใดแม่อยู่ไอ้ไอ้ท่าตูม ข้างไอ้นั่นเลยข้างตลาด
เป็นหยังอ่ะ
ได้อยู่ล่ะ
เห็นแต่ชุดราชการเนี่ย มีบังมีหยังเงินนี่
แม่นบักอ้อยบ่
บ่รู้ บ่รู้
เลยร้านขาย
เดี๋ยวจะจ้อยเป็นหัวอ่อยนะพ่อ
คันไปทางท่าตูมบ่รู้จักดอกมันไกลกันอยู่
เจ๊จอยเขาสมจิตน่ะ
งาน
อยู่ตรงอ่าวเขตตำบลขวาวนี่รู้อยู่
ท่าตูมบ่จัง
อืม
คันไปพุ่นแล้วบ่ค่อยรู้
ก็มีแต่บักอ้อยตัวขับรถอันขนขยะบ้านดูวันตำบลขวไหม
อืมพอๆๆอืม
บ้านมี
แม่นนี่บ่วะ
เขาอยู่บ้านมีไหม
บ่แม่นนี่อ้อยบ่ได้อยู่อันมีนบัดทางบ้านลุงตื่นนะ บ้านมันมีบ่มีนะครับก็
ไม่ลาคือว่าอิหยังนี่ก็ก็มีอยู่
ขนขยะอบต ครับก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกผู้ใดก็ บ้านไหนบ้านเมืองเฮาก็ธรรมดาล่ะใครเกิดแก่เจ็บตายกันผู้ทุกคนล่ะครับบ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้ล่ะ
แม่นอยู่นำกันนี่จะมันไผสิเป็นไผล่ะ
ครับผม <laughs> เฮาก็ต่างคนต่างอยู่
อืม
คือกันยามเช้าจังเห็นหน้ากันว่าผู้นั้นยังผู้นี้ยังแค่นั้นล่ะ
อืม
แต่ว่าคนเฮาก็ ผู้ใดก็อยากสร้างความดีกันทุกผู้ทุกคนล่ะบ่อยากสร้างความชั่วหมดผู้ทุกคนล่ะครับ
มึงแบบจ้อยกูโพดเนาะแม่นเนาะ
ขอให้โชคดีโชค ยังทุกผู้ทุกคนเด้อโชคร้ายโชคหยังก็บ่อยากให้มีแต่ละผู้แต่ละคนนะครับ การไปกันมากะต่างคนต่างระมัดระวังเฮาก็ระมัดระวังเพิ่นก็ระมัดระวัง
บ้าน
ต่างคนต่างไป
บ้าน
ขอมีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
ผู้ใด ผู้ใด
เป็นเด้บ่ได้เบิ่งเพิ่นไหม
สำหรับคลิปนี้พ่อปอมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จ่าดองกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ